إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลาย ท่านทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เพราะว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى จะเป็นเสบียงที่ดียิ่งสำหรับพวกท่านทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ท่านพี่น้องผู้เป็นบ่าวของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ทั้งหลายครับ ความโปรดปรานของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى เนียมัตต่างๆที่พระองค์ได้ทรงประทานให้แก่บ่าวของพระองค์นั้นมีมากมายเกินกว่าสิ่งที่เราจะสามารถนับและคำนวณได้ และหนึ่งในความเมตตาและความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่และสูงส่งของอัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى ที่มีต่อบ่าวของพระองค์คือการที่อัลลอฮฺ ตะอาลาได้ทรงแต่งตั้งและได้ทรงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ให้เป็นนบีให้เป็นรอซูล มายังประชาชาติสุดท้ายประชาชาตินี้ มาพร้อมกับสัจธรรมมาพร้อมกับอัลกุรอานมาพร้อมกับทางนำเพื่อที่จะนำพามนุษย์ในยุคสุดท้ายให้ออกจากความมืดมนไปสู่แสงสว่าง ดังนั้นหนึ่งในสิทธิหนึ่งที่เราพึงจะต้องปฏิบัติ ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม คือการที่เราจะต้องรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นความรักที่มีมากเกินกว่าสิ่งถูกสร้างทุกชนิด พระรอซูลได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่า ลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตาอะกูนะอะฮับบะอิลัยฮิมินวาลิดิฮิวะวะลาดิฮิวันนาซิอัจมะอีนท่านรอซูลบอกว่าคนหนึ่งคนใดในหมู่พวกท่านจะยังมีอีมานที่ไม่สมบูรณ์เขาจะยังไม่ใช่เป็นผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์จนกว่าว่าฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดจะเป็นที่รักยิ่งสำหรับเขา มากกว่าพ่อของเขามากกว่าลูกของเขาและมากกว่ามนุษย์ทั้งหมด ฉะนั้นท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับ หนึ่งในความรักที่เป็นการแสดงออกถึงความรักที่แท้จริง ที่เรามีให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นั่นก็คือการที่เราจะต้องปฏิบัติตามแบบอย่างซุนนะห์ ยึดมั่นในแนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะนั่นคือคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะนั่นคือสิ่งที่จะยืนยันว่าเรานั้นรักท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจริงๆอัลลอฮฺตะอาลากล่าวบอกว่ากุลอินกุนตุมตุฮิบบูนัลลอฮ์ มุฮัมมัดจงกล่าวว่าหากว่าพวกเจ้าทั้งหลาย รักอัลลอฮ์แล้วแล้วก็ฟัตตะบิอูนีพวกท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามฉันยุฮบิบุกุมุลลอฮุวะยัฆฟิรละกุมซุนูบะกุมเมื่อพวกท่านทั้งหลายปฏิบัติตามฉันแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจะทรงอภัยในความผิดให้แก่พวกท่านอัลลอฮ์ตะอาลาจะรักพวกท่านและจะลบล้างความผิดให้แก่พวกท่านและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ยังได้เตือนพวกเราให้พวกเราระวังและออกห่างจากการกระทำที่เลยเถิดที่มีต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถึงแม้ว่าจะเป็นความรักที่มีต่อท่านรอซูลเองก็ตามหากว่าเป็นความรักที่นำพาไปสู่การกระทำที่เลยขอบเขตของศาสนาท่านรอซูลได้เตือนพวกเราและได้ห้ามพวกเราให้ระวังจากการกระทำเหล่านั้นท่านรอซูลยังได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าลาตะตุรูนี พวกท่านทั้งหลาย อย่าได้เรียกฉันพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ชื่นชมฉันจนเกินขอบเขตที่ศาสนาได้ห้ามเอาไว้ได้บอกเอาไว้ อย่าได้กระทำสิ่งใดที่มันเลยเถิด กว่าบทบัญญัติของศาสนากามาอัตรตินนะซารบะนะมารยัมเหมือนดังที่พวกคริสเตียนได้เรียก ท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามได้ชื่นชมท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามจนกระทั่งว่าเกินขอบเขตของศาสนาถึงขนาดว่าพวกเขาเรียกว่าท่านนบีอีสาอะลัยฮิสสลามเป็นลูกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะอินนะมาอะนะอับดุลลอฮ์เพราะแท้ที่จริงฉันคือท่านนบีมุฮัมมัดเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ฟะกูลูอับดุลลอฮิวะรอซูลิฮิและจงเรียกฉันว่าฉันเป็นบ่าวของอัลลอฮ์และเป็นรอซูลของพระองค์ท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮ์ตะอาลาทั้งหลายครับและทั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เตือนพวกเราได้ห้ามพวกเราให้ระวังและออกห่างจากการกระทำที่เลยเถิดในบทบัญญัติของศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องในสิทธิที่เราจะต้องปฏิบัติต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแต่แล้วประชาชาติสุดท้ายนี้ก็ยังถูกบททดสอบด้วยกับการกระทำที่เลยเถิดและเลยขอบเขตของศาสนาโดยการอ้างว่าสิ่งที่ลงมือกระทำไปนั้นเป็นความรักที่เรามีให้ต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดและเป็นอันตรายที่จะส่งผลร้ายต่ออะกีดะห์ของมุสลิมทุกคนนั่นก็คืออุตริกรรมในเรื่องของการจัดงานวันคล้ายวันประสูติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เราเรียกว่าการจัดงานเมาลิดที่จะมีการกระทำในทุกๆวันที่12ของเดือนรอบีอุลอาวัลในทุกๆปีท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับหากว่าหัวใจของเราเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาจริงๆแล้วหากว่าเราเป็นคนหนึ่งที่รักท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอย่างแท้จริงแล้วเนี่ยเราจะพบว่าการจัดงานเมาลิด เป็นการกระทำเป็นอุตริกรรมที่ขัดแย้งกับศาสนาเป็นสิ่งที่ค้านกับความรักที่แท้จริงที่เราควรจะมีให้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในขณะที่ท่านรอซูลได้กล่าวไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าวะอียากุมวะมุฮดะซาติลอุมูรพวกท่านทั้งหลายจงระวังสิ่งที่เป็นการงานที่เกิดขึ้นมาใหม่ๆในศาสนาที่ไม่เคยมีรูปแบบไม่เคยมีคำสั่งใช้ไม่เคยมีการกระทำนั้นเกิดขึ้นในยุคสมัยแรกฟะอินนะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์เพราะทุกๆการกระทำที่เกิดขึ้นมาใหม่นั้นเป็นอุตริกรรมวะกุลละบิดอะตินดอลาละและทุกๆอุตริกรรมที่เกิดขึ้นมาใหม่ในศาสนาล้วนแต่เป็นการหลงทางและในหะดีษของท่านหญิงอาอิชะฮ์รฎิยัลลอฮุอันฮาที่นางได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่ามันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะฟีฮิฟะฮุวะรัดดุนผู้ใดก็ตามที่กระทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งสิ่งนั้นเป็นการกระทำใหม่ๆเกิดขึ้นภายหลังซึ่งมันไม่ใช่คำสั่งของเราการกระทำที่เขาทำขึ้นมานั้นจะไม่ถูกตอบรับแต่อย่างใดดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับความรักที่แท้จริงที่เรามีให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือความรักที่จะต้องมาพร้อมกับการยึดมั่นในแบบอย่างแบบฉบับสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพร้อมกันนั้นจะต้องออกห่างจากทุกๆอุตริกรรมที่ไม่เคยมีคำสั่งไม่เคยมีรูปแบบในศาสนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลไม่เคยทำสิ่งใดก็ตามที่ท่านรอซูลไม่เคยสั่งใช้ให้กระทำดังนั้นต่อให้เราพูดว่าเราทำเพราะความรักที่เรามีให้ต่อท่านรอซูลนั่นก็เป็นความรักที่จอมปลอมโดยเหตุนี้การจัดงานเมาลิดจึงเป็นการกระทำที่ขัดต่อหลักการของศาสนาขัดต่อคำสั่งของอัลลอฮ์และแบบอย่างของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยกับเหตุผลหลายประการด้วยกันประการแรก ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตลอดชีวิตของท่าน นครมักกะฮ์13 ปีมะดีนะห์10 ปี23 ปีในการเป็นนบีท่านรอซูลไม่เคยจัดงานเมาลิด ท่านรอซูลไม่เคยทำไม่เคยใช้ให้บรรดาซอฮาบะห์กระทำ ไม่เคยมีหลักฐานปรากฏไม่ว่าจะเป็นหะดีษซอฮีห์หรือแม้กระทั่งหะดีษดออีฟก็ไม่มี ว่าท่านรอซูลเคยใช้ให้ทำและเคยกระทำงานเมาลิดไม่ได้เหมือนดังชัยฏอน ที่แอบอ้างว่าคนแรกที่เป็นคนจัดงานเมาลิดคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะลียาซุบิลลาห์มีหนำซ้ำชัยฏอนตนนั้นยังอ้างว่าท่านรอซูลไม่ได้จัดปีละครั้งแต่ท่านรอซูลจัดเมาลิดทุกสัปดาห์ โดยกับการที่ท่านรอซูลเคยใช้ให้เราถือศีลอดในทุกวันจันทร์และวันพฤหัสวะลียาซุบิลลาห์ท่านพี่น้องครับและสาเหตุที่ท่านรอซูลใช้ให้เราถือศีลอดวันจันทร์และวันพฤหัสเพื่ออะไรพี่น้องเพราะสองวันนั้นจะเป็นสองวันที่การงานจะถูกนำไปเสนอณที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านรอซูลชอบที่จะให้การงานถูกนำเสนอณที่อัลลอฮ์ในสภาพที่ท่านอยู่ในการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประการที่สองบรรดาซอฮาบะห์ บรรดาตาบิอีนบรรดาอัตบะอัตตาบิอีนหรือแม้กระทั่งบรรดาอิหม่ามทั้งสี่อิหม่ามอบูฮานิฟะห์ท่านอิหม่ามมาลิกท่านอิหม่ามชาฟีอีท่านอิหม่ามอะห์มัดรอฮิมะฮุมุลลอฮุตะอาลาไม่เคยมีบรรดาอุลามะในยุคสมัยซะลัฟหรือบรรดาซอฮาบะห์ท่านใดเคยกระทำหรือจัดงานเมาลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งที่บรรดาซอฮาบะห์และบรรดาตาบีอีนคือคนที่ดีที่สุดในประชาชาตินี้คือคนที่รักท่านรอซูลมากที่สุดและรู้จักสุนนะห์ของท่านรอซูลมากที่สุดและปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลใกล้เคียงกับท่านรอซูลมากที่สุดหากว่าการกระทำนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วแล้วก็บรรดาชนเหล่านั้นจะต้องเป็นคนกลุ่มแรกที่จะกระทำการงานเหล่านี้ประการที่3การจัดงานเมาลิดเริ่มครั้งแรก ในช่วงศตวรรษที่4เกิดมาจากคนกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนหลงผิดและคนแรกที่ริเริ่มในการจัดงานเมาลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือชีอะห์ รอฟิดะห์จากราชวงศ์ฟาติมียะห์อัลอุบัยดียะห์พวกเขาเริ่มการจัดงานเมาลิดครั้งแรกในโลกอิสลามเริ่มขึ้นในช่วงศตวรรษที่4ทั้งที่บรรดาผู้ปกครองในราชวงศ์ฟาติมียะห์อัลอุบัยดียะห์พวกเขาอ้างตนว่าเป็นพระเจ้าพวกเขาเป็นพวกบาตินียะห์อ้างตนว่าเป็นพระเจ้าและใช้ให้คนในเมืองก้มสุญูดให้แก่พวกเขาและลุกขึ้นยืนเพื่อทำการรำลึกถึงพวกเขาบรรดาผู้ปกครองเหล่านั้นเข่นฆ่าบรรดาอุลามะสั่งใช้ให้คนในเมืองเขียนคำด่าทอแล้วก็แปะไว้ตามมัสยิดและถนนหนทางเหตุการณ์เหล่านั้นเกิดขึ้นในช่วงปี395ฮิจเราะห์ศักราชวันนี้อยู่ในปี 1446 ฮิจเราะห์ศักราชแปลว่าการจัดงานเมาลิดเริ่มต้นตั้งแต่ 1051 ปีที่แล้วดังนั้นจะพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับท่านอิหม่ามอัลมักริซีรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลาท่านเป็นลูกหลานของคนจากตระกูลอัลอุบัยดียีนท่านกล่าวบอกว่าอินนะฮุมอะฮดะซูซิตตะตะมะวาลีดบรรดาผู้ปกครองที่เป็นชีอะห์รอฟิฎะห์อิสนาอะชะรียะห์พวกนี้นะพวกเขาไม่ได้เพียงแค่ริเริ่มการจัดงานวันเกิดให้ท่านรอซูลเพียงคนเดียวแต่พวกเขาเป็นผู้ริเริ่มการจัดงานเมาลิดหรืองานวันเกิดให้แก่คน6จำพวกหนึ่งงานเมาลิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมงานเมาลิดของท่านอาลีของท่านหญิงฟาติมะห์ของท่านฮัสซันของท่านฮุเซนและผู้ปกครองที่มีชีวิตอยู่ในยุคนั้นดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ตะอาลาทั้งหลายครับเราจะต้องหันมาถามหัวใจของเรา หากว่าหัวใจของเราเป็นคนที่มีอีมานต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงแล้วเราเอาอีมานของเราส่วนไหนในหัวใจของเรา ไปปฏิบัติตามพวกชีอะห์พวกรอฟิฎอฮ์ที่ด่าทอบรรดาซอฮาบะห์และกล่าวหาว่าบรรดาซอฮาบะห์ตกศาสนาที่ให้ร้ายต่อบรรดาภรรยาของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วก็บอกว่าบรรดาซอฮาบะห์และภรรยาของท่านรอซูลเป็นชาวนรกพวกชีอะห์ที่กล่าวอ้างว่าอัลกุรอานที่เราอ่านทุกวี่ทุกวันบกพร่องยังไม่ครบถ้วนยังไม่สมบูรณ์พวกชีอะห์ที่กล่าวอ้างว่าญิบรีลนำวะฮีจากอัลลอฮ์มาให้ผิดคนแทนที่จะนำวะฮีไปให้ท่านอาลีแต่กลับผิดคนเอาไปให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและความผิดอื่นๆอีกมากมายสำหรับพวกรอฟิฎอฮ์และเราเอาอีหม่านของเราส่วนไหนไปปฏิบัติตามกลุ่มรอฟิฎอฮ์ในการจัดงานวันเฉลิมฉลองวันวอลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมประการที่4การปฏิบัติอิบาดะห์ในศาสนาเป็นสิ่งที่ตายตัวแปลว่าไม่สามารถจะกระทำเพิ่มหรือตัดทอนให้ลดน้อยลงได้ดังนั้นจะไม่มีผู้ใดสามารถที่จะบัญญัติหลักการใดๆในศาสนานอกจากสิ่งที่อัลลอฮ์และรอซูลของพระองค์ได้ทรงบัญญัติเอาไว้ก่อนหน้านั้นแล้วอัลลอฮ์ตะอาลาจึงได้กล่าวบอกว่าอัมละฮุมชุรอกาหรือว่าพวกเขามี หุ้นส่วนหุ้นส่วนแปลว่าสามารถที่จะบัญญัติศาสนาได้ ชะรออูละฮุมมินัดดีนิมาลัมยะซัมบิฮิลลาห์หุ้นส่วนของพวกเขาเหล่านั้นสามารถที่จะบัญญัติหลักการศาสนาขึ้นมาใหม่ได้ในสิ่งที่อัลลอฮ์ไม่ได้ทรงอนุญาตในเรื่องราวเหล่านั้นและยิ่งไปกว่านั้นศาสนาอิสลามสมบูรณ์แล้วสมบูรณ์ตั้งแต่วันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทำฮัจญ์วะดาครั้งแรกและครั้งสุดท้ายและท่านรอซูลได้ประกาศศาสนาว่าอย่างครบถ้วนและสมบูรณ์แล้วนั่นหมายความว่าสิ่งใดก็ตามที่เกิดขึ้นภายหลังการมีชีวิตของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและถูกกระทำขึ้นมาใหม่ในศาสนานั่นกำลังหมายความว่าศาสนาของอัลลอฮ์ยังไม่สมบูรณ์นั่นกำลังหมายความว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ปกปิดความรู้ในศาสนาและมิได้ประกาศศาสนาของอัลลอฮ์อย่างครบถ้วนและสมบูรณ์จนกระทั่งมีคนในยุคสมัยหลังเกิดมาทีหลังและกระทำอุตริกรรมในสิ่งที่เป็นเรื่องราวของศาสนาขึ้นมาประการที่5การกระทำในวันดังกล่าวเป็นการกระทำที่เป็นการลอกเลียนแบบทั้งยิวและคริสเตียนทั้งที่ศาสนาห้ามมิให้พวกเรากระทำการงานใดหรือประพฤติตนเยี่ยงหรือเลียนแบบพวกยิวและพวกคริสต์เวลาที่คนเหล่านั้นถูกถามว่าทำไมถึงมีการจัดงานเมาลิดขึ้นให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนแรกๆที่จัดงานเมาลิดจะพูดขึ้นบอกว่าอิซากานะอะฮลุศศอลีบิตตะคซูไลละตะเมาลิดนบียิฮิมอีดันอักบัรหากว่าคริสเตียน สามารถที่จะจัดวันเฉลิมฉลองวันหนึ่งค่ำคืนหนึ่งให้แก่นบีของพวกเขาได้ฟะอะฮลุลอิสลามิเอาลาบิตตักรีมิวะอัจดัรฉะนั้นเราชาวอิสลามสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องจัดให้มีวันวันหนึ่งเพื่อที่จะเป็นการรำลึกถึงวันเกิดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นนี่คือการยอมรับของคนที่ริเริ่มในการจัดงานเมาลิดให้แก่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงเพราะเป็นการลอกเลียนแบบกลุ่มชนต่างศาสนิกและนี่แหละคือสิ่งที่ท่านรอซูลได้เตือนพวกเราไว้ในหะดีษบทหนึ่งบอกว่าละตัตตะบิอุนนะซุนะนะมันกานะกับละกุมชิบรันบิชิบรินวะซิราอันบิซิราอินฮัตตาลาดะคลูฮุจรร็อบบินละดะคันตุมูฮุท่านรอซูลบอกพวกท่านทั้งหลายจะลอกเลียนแบบกลุ่มชนก่อนหน้าพวกท่านแม้ว่าพวกเขาจะทำสิ่งใดจะห่างกันเพียงแค่คืบหนึ่งหรือศอกหนึ่งพวกท่านทั้งหลายก็จะลอกเลียนแบบและจะปฏิบัติตามพวกเขาแม้กระทั่งว่าพวกเขาจะมุดลงไปในรูแย้ก็ตามทำไมท่านรอซูลใช้คำว่ารูแย้พี่น้องเพราะรูของแย้เป็นรูของสัตว์ชนิดหนึ่งซึ่งรูของมันจะมีขนาดเท่าตัวของมันเวลาที่มันเข้าไปในรูของมันแล้วมันจะไม่สามารถหมุนตัวของมันกลับออกได้นอกเสียจากมันจะต้องถอยหลังของมันเพื่อจะออกจากรูนั้นก็ตามนั่นหมายความว่าขนาดรูของมันเล็กขนาดนั้นพวกเรายังจะปฏิบัติตามกลุ่มชนก่อนหน้าพวกเราเมื่อท่านรอซูลถูกถามบอกว่าอัลยะฮูดวันนอซารอท่านรอซูลหมายถึงยิวกับคริสต์ใช่ไหมที่พวกเราจะปฏิบัติตามท่านรอซูลจึงตอบบอกว่าวะมันและหากไม่ใช่ยิวกับคริสเตียนและจะมีกลุ่มชนใดที่พวกท่านทั้งหลายจะปฏิบัติตาม ประการที่ 6 บรรดานักประวัติศาสตร์มีความเห็นขัดแย้งกันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเกิดขึ้นวันใดและเกิดขึ้นในเดือนใดกันแน่อาจจะเป็นเดือนรอบีอุลอาวัลอาจจะเป็นเดือนรอญับอาจจะเป็นเดือนอื่นๆในรอบ12 เดือนแต่บรรดานักประวัติศาสตร์เห็นตรงกันว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเสียชีวิตวันจันทร์ที่12 เดือนรอบีอุลอาวัลดังนั้นการจัดงานในวันรื่นเริงในวันดังกล่าวนั้นหมายถึงเขากำลังจัดงานเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ถึงแก่ชีวิตและประการสุดท้ายการงานหลายประการถูกกระทำขึ้นในวันดังกล่าวในค่ำคืนดังกล่าวและสิ่งที่เลวร้ายที่สุดคือการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการอัญเชิญดวงวิญญาณของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือการวิงวอนขอดุอาขอความช่วยเหลือจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและไหนจะมีการอ่านบทกลอนที่เต็มไปด้วยการทำชิริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นท่านพี่น้องผู้ที่มีอีมานต่ออัลลอฮฺตะอาลาทั้งหลายครับเราไม่อายอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือครับเราไม่กลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือครับฉะนั้นสิ่งใดก็ตามในศาสนานี้ที่เคยถูกปฏิบัติในยุคของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั่นคือศาสนาเพราะศาสนาสมบูรณ์แล้วและสิ่งใดก็ตามที่ไม่เคยมีอยู่มาก่อนในยุคสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสิ่งนั้นไม่ใช่ศาสนา ต่อให้ว่าคนที่กระทำหรือคนที่ปฏิบัติจะเป็นใครหน้าไหนก็ตามเพราะหน้าที่ของเราคือปฏิบัติตามอัลลอฮ์และเชื่อฟังท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพียงเท่านั้นอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุอัลอะซีมอัลญะลีลลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินวะคอตีอะฮ์ฟัสตัฆฟิรูฮ์อินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا أما بعد ท่านพี่น้องผู้ศรัทธาทั้งหลายแต่อาจจะมีคนพูดบอกว่าการที่เราจัด วันเฉลิมฉลองเพื่อเป็นการรำลึกถึงวันเกิดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นพวกเราต่างมีเจตนาที่ดีเรามีเจตนาที่ดีเพราะมุ่งหวังความเมตตาจากอัลลอฮ์และเป็นการรำลึกถึงความดีงามและชื่นชมเกียรติประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านพี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทั้งหลายครับกี่มากน้อยครับที่คนมีเจตนาที่ดีแต่การกระทำที่เขาทำนั้นเป็นการกระทำที่ผิดเพราะหลักการของศาสนาเราไม่ได้เป็นการนึกคิดอยู่เพียงแค่ความรู้สึกของเราแต่หลักการของศาสนานั้นมีกฎเกณฑ์มีรากฐานมีมาตรฐานอยู่นั่นหมายความว่าสิ่งที่เราทำต่อให้เรามีเจตนาที่ดีเพื่ออัลลอฮ์แต่สิ่งที่เราทำจะต้องเป็นสิ่งที่ตรงตามกับคำสั่งแบบอย่างแนวทางคำสั่งใช้และการยอมรับของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะศาสนาอิสลามนั้นเป็นศาสนาที่สมบูรณ์แล้วอัลลอฮ์ตะอาลาทำให้ศาสนานี้สมบูรณ์แล้วและอัลลอฮ์ตะอาลาใช้ให้เรารักท่านรอซูลและความรักที่แท้จริงที่เรามีต่อท่านรอซูลคือการปฏิบัติตามแบบอย่างของท่านรอซูลแนวทางของท่านรอซูลยึดมั่นกัดมันไว้ด้วยกับฟันกรามฟื้นฟูซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและออกห่างจากอุตริกรรมที่ไม่เคยมีรูปแบบไม่เคยมีหลักฐานไม่เคยมีคำสั่งไม่เคยมีการยอมรับที่เคยถูกยอมรับในยุคสมัยของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสิ่งเหล่านั้นจะนำพาพวกเราไปสู่ความเลวร้ายและการหลงทางและการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและท่านทั้งหลายจงนึกถึงอายะห์อัลกุรอานที่อัลลอฮฺตะอาลาได้เตือนพวกเราเอาไว้ในอัลกุรอานบอกว่าฟัลยะฮดะลิลลซีนยุคอลิฟูนะอันอัมริดังนั้นบรรดาผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของมุฮัมมัดจงระวังอันตุซีบะฮุมฟิตนะจงระวังว่าเวลาที่พวกเจ้าฝ่าฝืนคำสั่งของมุฮัมมัดพวกเจ้าจะเผชิญกับฟิตนะห์เอายูซีบะฮุมอาซาบุนอาลีมหรือไม่ก็จะเผชิญกับการลงโทษอันเจ็บปวดและอัลลอฮฺตะอาลายังกล่าวไว้อีกว่าฟะบุดูมาชิตุมมินดูนีดังนั้นพวกเจ้าจงเคารพต่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์ตามแต่พวกเจ้าประสงค์เลยนั่นหมายความว่าการที่เราเชื่อใครก็ตามในสิ่งที่ค้านกับอัลลอฮ์และค้านกับนบีของพระองค์นั่นแปลว่าเรากำลังอิบาดะห์ต่อสิ่งนั้นต่อคนคนนั้นอัลลอฮ์จึงท้าทายอัลลอฮ์ตะอาลาจึงบอกพวกเราบอกว่าฉะนั้นพวกเจ้าจงเคารพต่อสิ่งอื่นจงเชื่อสิ่งอื่นนอกจากอัลลอฮ์เลยหากพวกเจ้าประสงค์ กุลอินนัลคาซิรีนัลลซีนะคอซิรูอันฟุซะฮุมวะอะห์ลีฮิมยะมัลกิยามะห์มุฮัมมัดจงกล่าวเถิดว่าแท้จริงบรรดาผู้ที่ขาดทุน คือคนที่ทำให้ตัวของพวกเขาและครอบครัวของพวกเขาขาดทุนในวันที่เขามาหาอัลลอฮฺตะอาลาในวันกิยามะห์อะลาซาลิกะฮุวัลคุสรานุลมุบีนดังนั้นใครก็ตามที่มีสภาพเช่นนั้นนั่นคือการขาดทุนที่ชัดแจ้งยิ่งนักขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเมตตาพวกเราและปกป้องพวกเราและปกป้องสังคมของพวกเราให้ออกห่างจากการกระทำและความเชื่อและแนวทางที่มันไม่ใช่แนวทางของอิสลามไม่ใช่แนวทางของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะสิ่งต่างๆเหล่านั้นต่อให้เรามีเจตนาดีเพียงใดก็ตามมันจะนำพาพวกเราไปสู่ความเลวร้ายและพี่น้องถามพวกเราสิว่าเมื่อถึงวันกิยามะห์อัลลอฮฺตะอาลาถามเราว่าเมื่อเรามีชีวิตอยู่ในดุนยาเราได้ปฏิบัติตามอัลลอฮ์เราได้ปฏิบัติตามรอซูลของพระองค์มากน้อยเพียงใดขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปกป้องและคุ้มครองพวกเราอินนัลลอฮะวะมะลาอิกะตุฮุยุศ็อลลูนะอะลันนบียาอัยยูฮัลลซีนะอามานูศ็อลลูอะลัยฮิวะซัลลิมูตัสลีมาอัลลอฮุมะศ็อลลิวะซัลลิมวะบาริกอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะอัศฮาบิฮิอัจมะอีนอัลลอฮุมะอะอิซซัลอิสลามวัลมุสลิมีนวะอะซิลลัชชิรกะวัลมุชริกีนวะดัมิรอาดาอัดดีนวะจัลฮาดัลบะดะอามินันมุตมะอินนันวะซาอิรบิลาดิลมุสลิมีนยาร็อบบัลอาลามีนร็อบบะนาฎะลัมนาอันฟุสนาวะอินลัมตัฆฟิรลานา วะตัรฮัมนาลานะกุนันนะมินัลคาซิรีนร็อบบะนาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะวะกินาอะซาบันนารعباد الله إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.